คุณ เบิ่งก็จะเห็นคือมวนเลยเนาะ
ม่วนบ่จะลองบ่
ย่าน
ย่านยังไง
ย่านแบบใหม่บ่งาม
บ่บ่เป็นหยัง เพิ่นมีอันนั้นเพิ่นอยู่ เพิ่นปรับแขวอันไว้อยู่เนาะ เออ อ่า
กลางคืนก็บ่ได้อยู่กลางเว้นก็เฮ็ด
อืมบอกว่ามีคนหลับหน้ากลางคืน
บ่ไปหาอะไรไปหาหากินน่ะนะกลางคืนน่ะก็กลางเว้นน่ะก็
โอ้ <laughs>
กิน
เออ
เฮ็ดเวียก
เออเป็นพ่อเฒ่าเราแต่ก่อนพ่อเฒ่าเพิ่นเนี่ย
กลางคืน
ดำกลางคืนได้ลูกกลางคืนนะ
ดำกลางคืนก็เกี่ยวข้าวกลางคืน
อื
เกี่ยวกลางคืน
มกลางเว้นได้จ้ะ
เราเฮ็ด
กลางเว้นก็เกี่ยวกลางคืนก็เกี่ยว
โอ้เอาเวลาได้นอนบัดนี้
ฮะ
นอนคือว่าสมมุตินอนก็ส่วนใดส่วนหนึ่ง
อืม
อืมสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองโมงเนี่ยมันขึ้นมานอนแล้วเนาะว่าไงกัน
ดับปลาย
ป้าโธ มาดีพี่น้องกันเนาะ อ่าได้ส่งมาใส่ละคือ
เราหายบาลีหาย
อ่าโธ เบิ่งอ่ะ
อากาศ
มื้อนี้เขียน มีการเขียนคิ้วอีกมื้อนี้ เขียนคิ้วเขียนตาอีกเนาะ โอ้โธ่ เอาพี่น้องก็คือ ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิร์ดผู้สู่ทุกคนเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel พี่น้องกันเนาะ มาพ่อมาเจอกับบ่าวยาวกับน้องพรกับ ช่วงบ่ายๆพี่น้องกันเนาะตอนนี้ก็คือทั้งเพิ่นกำลัง อ่ากบไม้กบตอกคือเก่าพี่น้องกันป้าเธอ อ่ะพี่น้องกันก็คือ มื้อนี้ ทางหมู่เฮา ขี่แมงกะไซมาพี่น้องกันเนาะ นอนพี่มื้อนี้น้องพี่น้องกันเนาะแจ้งการเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้
เอ่อ
อ
เพราะว่า
นี่แล้วมื้อนี้
นอน
อืม
พักกันนอน
รับนอนแล้วอยู่ปะลาน
อ่า
แก่บ้านน้องพรมื้อนี้
อีก สองสามมื้อก็แม่นยกเพื่อนน้องเพิ่นพี่น้องกันเนาะอืม
มื้อใดกันแน่
คิดว่าคาดคะนิ่งแท้วันศุกร์
บ่ ทางทางแม่เราว่าแล้วบ่
แม่น
เออ
ภาษา มันไม่ได้มีอย่างนี้นี่
สิแล้วล่ะติเฮ้ย
เพิ่น ประประกอบกันยังมากกับมื้อนึง
แม่นแม่นบ่โดนดอก เรื่องชุดใหม่
เออบ่กบกับกบเอาเฉพาะตัวใส่งานตัวนั้นกบหลังก็ได้
ดิ
นั่น เออ
เอาเตรียมการเพิ่มได้สัก
แม่นบ่น้อง ในมื้อในยามน่ะบ่
โดย ได้มือได้ยามแล้ว
ไล่ละบ่ วันศุกร์นี่บ่
โดยทางแม่ว่าก็มื้อวันศุกร์นะ
อ
มื้ออื่นืทางสร้างเพิ่นสิประกอบ
ม อ๋อ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยลืมเกิบอีกบ่
โดย
ลืมเกิบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ปะไว้อยู่เฮือนแม่ตู้
เออเอามาใช้ในตู้
โดย
เออ เพราะว่าที่ใส่ออกไปมันฮ้อน นี่ถึงเอา
โอ้แดดครับนี้
เอาเดี๋ยวทิมตัวนี้ไว้นี่มาเลย โอ้ คักดีนี่น้องพรเนาะ อ่า บทพรจะกลับมาเลย
ตรงนี้
เออมีท่าตายได้พี่น้องเนาะเออ
หายอยู่
ใช้น้องผู้นึงไปใช้มานี่ เชิงเพื่อนบ่
โดย
โอ้ ยังบ่ทันมีไผเข้ามาหาแล้วมื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้ สร้างเพิ่นมาแต่จักโมงน้อง
บ่ฮู้บ่มีโมง
บ่มีโมงเนาะน้องบ่ได้มีโมงเนาะเออ
โดย เวลาได้ไปหาเห็ดบ่มี
บ่มีคือประมาณ
อืมบ่มีแบบเห็ดบ่ออก
บ่ บ่แม่นประมาณบ่
ไปได้แต่เห็ดน้ำมากหั่นได้น้อยเดียว
อ๋อ มันทันได้ออกบ่จัก
ได้หันได้หันปะไว้อยู่หั่นเลย
อ่าเธอ เอาเนาะ กินข้าวแล้วน้องมื้อนี้
กินแล้ว
ได้ยังกินมื้อนี้
กินตำบักหุ่ง
ตำมะฮุงไผตำ น้องอีกแล้ว จะน้องอ๋อ ข้าวเที่ยงเพิ่นก็กินแล้วบ่
ข้าวเที่ยงโดยกินตำบักหุ่ง
คาราบาว เอาคาราบาวให้พ่อแล้วก่อนพี่น้องเนาะ ให้ทางอ้ายๆเพิ่นกำลังกบไม้กบตอกโอ้ โหพูดไงง่องเลยบัด พูด
พี่คุณ ไปเบิ่งก็จะเห็ดคือมวนเลยล่ะ
ม่วนบ่ จะลองบ่
ย่าน
ย่านยังไง
ย่านแบบใหม่บ่งามหั่น
บ่บ่เป็นหยัง เพิ่นมีอันนั้นเพิ่นอยู่ เพิ่นปรับแขวไว้อยู่เนาะ เออ อ่า คาราบาว
เออเอาขอบใจหลายๆ
เด้อเด้อเด้อ
เจ้าเจ้า
คาราบาว ปันกัน
เจ้า
เออฮอนเอาฮอนเอาอ่ะ เด้อเด้อ เติมพลังก่อนเนาะ เก็บถุงไว้เนาะ
ขอบใจเลย
ขอบใจเล่นถุงวะ เล่นถุงก็ขอบใจ เออ ฮ่า
ใจน้ำลายยาว
เรามีเพชรถือเลขอยู่เมื่อวานนี่
บ่มี
จะเหล็กป่าจะเนาะ
<laughs> ฟันมาเป็นพันเห็นฟ้าว่าซั่นเออืลองรีบ
อ ม
หานซะ โอ้คนละเรื่องเลย
ไปคนละไปคนละคนละอย่างเลยเนาะ
แม่มแม่มอยู่บ่ยาวเอ้ย
ฮะ
คือคือแม่มแม่มอยู่อันเล็กเล็กเล็กห่างกับนกนกยาง
อ
พันมาเก็บืหอย
ม
นักเรียนเก็บหอยเค็มนองเก็บปลาเก็บหอย
อืมมันกินปลาป่ะ
ตัวเองวะนกยางกับห่านแล้ววะ
อ
หักื
ม
บ่ซื้อบุญบ่มีเด้
โอ้ย
บุญบ่มี
ขนาดเฮานี่นะบุญเฮานี่นะ เที่ยวช่างให้มันก็อยู่เลขเสือว่านนี่
แม่มแม่มอยู่
อ้าว ปักออกมา ศูนย์หกอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้ววันนี้วะ เบิดวางแล้ววันนี้ ออกมา เฮาซื้อแต่ทั้งบน ล่างบริซื้อ
คอยก็ห้าพันขันถือว่านี่บ่ได้หลายดอก
เออ ก็เลยแบบ ให้เมียเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ป่ะใบหนึ่งซะพอได้ดุนป่ะ
อืม
ศูนย์หก บ่ทันเขาอีก
อ่า
เข้าไปเบิด เลยบ่บ่มีถือเลขเลยวัน
อ่าซื้อก็เสียเงินไปซื้อ
แม่นบ่มีหยังเลย ตายบุญบ่มีนะ
เออสุดหน้าสุดหน้าสุดหน้าจะได้ดอก
บ่ยาแหละ
บุญหัวหามีอยู่ บุญก้นบัดจองลก <laughs> คือเพิ่นว่าล่ะ
<laughs>
โอ้ยบ่ยาวเอ
สุดหน้ายังมีโอกาสอ้ยู่
ย
เลย
เฮ็ดขะแม่มขะแม่มอยู่นำเลขบัดแสนปลายเจ้าของบ้านนี่ก็ได้
สุดนี้มันผ่านไปเออปันกันแล้วกับแม่เนาะ
อืมจ้าจ้าคิด คิดว่ามื้อไรน้องพ่อพี่ก็ได้นะ คิดว่ามื้อไรจะได้ประกอบไหม
ทางอ้ายเพิ่นว่ามื้ออื่น
แล้วมื้ออื่นนั่นแหละว่าสิประกอบมื้ออื่นเนาะ
สิประกอบมื้ออื่นนี่บ่โอ้
เนาะ
มื้อนี้ก็เทินนั่น ก็เทินเจาะนั่นแหละกับพางกบมันกบตัวนั้นได้เท่าใดก็ยามันบ่แต่ไม้มัน
สิได้ขนออกอยู่แล้วเด้อเพราะว่าเราสิปลูกบ่อนนี้เด้
อืม
เราสิได้ขนออกอยู่แล้วไม้เส้นตัวนั้นก็เลยก็ว่าวางแผนว่าพากบพากบหมดคือว่ายกออกก็แม่นกบเลย
เลย กบเลยนะ หมดบ่หมดกับบ่อื่นก็สิได้ว่าเฮ็ดแต่เช้าดอกประดับแต่เช้า
อืม
ประดับให้ละมั่งตัวนั้นบ่อื่น บัดมือสิตั้งหั่น
ห่าง
มื้ออื่นถือว่าตั้งมื้ออื่นให้เราตัดโจมไปไปไปเลย
โอ้เออ
ตัดโจมเลยว่าหลังนี้
เออเออ
และทางเพิ่น
ตัดตัดตัดเอาแล้วก็โจมไปได้บ่
เอ่อ
โอ้คักแล้วซะเนาะเออ
โจมนี้นะ แต่ว่า ให้ทั้งออกจากล้นกับทีมงานเลยนะเพิ่นขอนั่นของอยู่ของกินนะนะเพิ่นว่านะหาไทบ้านเพิ่นบ่มีเป็นคนบ่มีอะนะ
อืม
บ่มีนะเป็นอาหารนะ
เดิมไปปันดอนะ
อืม
นะบ่ยาว
ไม่ติดปลาไว้เนาะ
หา
อืม
คนในบ้านเนี่ยนะมือมือสิโจมเฮือนเนี่ยนะ
อ
ติดปืลาละ
ม
ก็หลายคนเติบ
แล้วก็สิบซาวพู้นแหละเออ
ปลายพุ่นแล้วเออ
เอ้ยไอ้ยงไม่รู้
สิบจะขึ้นเดี๋ยวบ่สิบนี่เนาะ
เออ
ได้อยู่ดอกไปได้อยู่ เพราะว่าเฮาเครื่องของเนาะเฮาเขา
การนะจ๊ะ
อืมมาพี่น้องมาพี่ มันโป้แล้วมาพี่จัน เออมีแต่ว่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่ะนี่อยู่ในกินกะได้ดอกกะ
ฮะ
ซ้ำใช้มานั่งพี่ดีก็
ได้ได้เนี่ย
เออ
ไงฟอนนายอายไปไหน
แบบนี้นะ
นั่งพุ่น
เดี๋ยว
เออเนาะถ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
<sighs> ฮ้อนเอาพี่น้องเอ้ย พวกนี้อยู่ในกินกับปูปลาหน้าน้ำนี่แหละเนาะ
เออกระปูปลานะน้ำและ
อืม
ปลานะ
เป็นพวกปลานิลปลาหยังก็ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
ก็ได้เอาเงิน ส่วนที่ว่า นี่แหละ <coughs> จกออกให้น้องเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะ เออคำบ่มีนะพังเบิ่งเนาะ ก็สิแจ้งบอกผู้ใหญ่เพิ่นนำอยู่แล้ว ปาดโต บ่มีบ่เห็ด ฮ้อนแท้ เห็ดบ่ได้ออกบ่
มี มี
มีบ่
เห็ดเผา
เห็ดเฒ่า
เห็นดอกเห็ดเท้า
เห็ดพวกเอิ้นเห็ดเห็ดเพาะอะไรเห็ดเพาะเถาเห็ดเพาะแก่เอิ้น
อืม
เห็ดเพาะ
กายมาน่ะเห็นอยู่เห็ดเห็ดละโงกล่ะ
เออเรื่องก็ออกอยู่บางจุด
อ๋อแล้วมื้อนี้นะ
อืม
บางจุด
เขาเริ่มคายแล้วมื้อนี้ฮัน
มันฮ้อนแล้วเนาะ
อืมเขาเริ่มคายแล้วเลยเห็ดเห็ดเห็ดละโงก
นี่ได้จูนี่ไปหาบ่ได้เลย
ในอำบาน
อยู่โอ้ยเบิ่งหน้าคนไปหาเห็ด
คนประมาณ
มันประมาณ
ตอนเห็ดปวกออกนี่ไปหาได้เห็ดเท้าแล้ว
อ่า แม่น ขนาดเห็ดปวกเพิ่นได้ตามบ้านแต่เมืองเรายังบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันบ่จักหม้องออกเด้เนาะ
ไปหาแล้วมีแต่ได้แต่ต้นอ่อนมา
โอ้น้อง ยังบ่ได้
เออ
อันนี้ยังบ่ได้เลยไปเช้านี้เดินอายบ่ได้จับ
พากันกินข้าวเรียบร้อยติ
กินแล้ว
เออ
อยู่บ้านคอยแต่เฮ็ดกระเต็กบ่เนี่ย
อือๆ
เฮ็ดเนี่ยนะเฮ็ดละโงกนี่ สินั่งถ่ายเอาตีนเคี้ยวก็มันลายโพด มันพังฮะ
แท้บ่ แท้บ่
อ้าวนี่นะ
บ้านเจ้าน่ะ
มันลายอะนะ
บ้านเจ้าน่ะ ใช่คือ
นั่งนั่งถ่ายตีนเคี้ยวก็มันมันลายโพดแถวดินนั่น
แม่นบ่
<laughs> อย่ามันทาง กวดก่อนไปถ่ายมันลายเลย
มีแต่ใบตองบ่
เฮ็ดอะไร
เจ้าเลย
เออแต่
ลาย
ฮ้อนเอาพี่น้องกันเนาะ บ้านเฮาบ่มีเบิดเบิดเบิดเด้อเฮ็ดฮ้อนนะเพราะว่า
บ่แพ้พวกขายเขาไปหาการกลางคืน
บ่ใบน้ำคายดอกบ่ยาวของมือเนี่ย
เพราะว่ามันมันกลางค่ำกลางคืนแหละ
ช่วงนี้ก็ เป็นเงินเป็นคำ
กับมันเป็นสวนอ้อยสวนมันเขาเบิดแหละคุมื้อนี้
ไปเอาไปได้เหรอ
มันบ่คือแต่กี้
อันสันดอกกระเจียวเพิ่นทางอันอัศพรเพิ่นก็ว่าเห็นว่าทางอันนั้นน่ะจ่ายดอกกอเนี่ยแต่ว่ามันขิวบ่คือดอกเจียวทางเฮา
อื ม
มันขิว
เฮาก็คิวอยู่คิวบ่แห้ง
ไปตบปลูกเอาบ่
คำคือแต่กี้นี่โย
เฮามันแซ่บได้ดอกกระเจียวบ้านเฮามันแซ่บได้ดอกกระเจียวขาวอะนะอยู่พุ่นบ่เป็นตากินเลยรอเด้
อืม
แต่ว่าหลายนะโอ้ย ไปสู้ฝั่งเขาบ่ได้แต่มันกินบ่ได้
เขาก็เที่ยวนั่นเขาแคบแดงได้
เฮ็ดผัวบ้านเฮาตะกี้นะออกฮอดออกฮอดวันเสาร์เที่ยง
เออคือกัน
แคบแดง
แม่นแม่น
เหมือนคือกันหมดเลย
ตะกี้ดิ
คือกันแต่ว่าแคบแดง
แต่คุมื้อนี้โอ้ย
จักแคบแดง
ยอมแล้วคุมื้อนี้
เที่ยวเด้อ
เออ
เครื่องห้องแชบแค่ห้อง
เออสองมื้อแล้ววันนี้ฮ้อนแฮง
สองมือแล้วมัน
เฮ็ดเฮ็ดสิออกกันน่ะ
มันเอาเห็ดเนาะ
แม่น บ่เฮ็ดปวกกับเฮ็ดละโงกกันแหละเฮาว่า
ว่าพระองค์ใน
สองอย่างนี่แหละ
อืม
เห็ดเพาะมันกลายไปแล้ว ก็สิออกเลยๆฝนคันฝนตกนะ
พอผลดีเนาะ
อ่า
ผลดีเฮ็ดออกดีอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยช่วงนี้นะ
อาหารการกินกะ คันดุไปห้ากะ
ได้อยู่ติ พอได้อยู่บ่
ก็ได้ หน่อไม้เห็ด
พวกนกพวกหนูนี่จะมีบ่อยู่บ้านน่ะ
มี
มีแต่บ่หลายบ่แพ้
มีเนาะ
บ่แพ้พวกแม่นพู้นแหล้ว พวกจับกล้องเนี่ยไปเบิด
อืม อืม
ย่างไปหั่น มาขายได้ให้เจ้าสาวพัน ย่างบ่เดียวนึงนะ ลูกบ่เฒ่ามาซื้อเลขของข้อย บ่เดียว
อืม
สาวพันได้ละมาขายให้เจ้า
เรามีก่อน
เฮ็ดกะอัน นกหนูก็มัน รับไปเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า คนก้านหลายเนาะ
แม่น
มันก้านก็ก้านจนแจ้งว่าบางคนก็ว่า
แม่นแม่น
โพดโพเห็นว่ามีแนวอันอันว่าดึงตาไว้ก็ได้
<laughs>
จนแจ้งก็เออบ่ว่าอยู่บ้านใดเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาก็จนเบิดอีหลีหลอเลยเนาะยามเฮ็ดก็หมดเฮ็ดยามเครียดก็คือว่าจะเบิดพู้นแหละเออบ่แพ้เขา
แม่น แม่น
เจ้า
เอาเพื่อสิตื่นเขาไปเบิดแล้ว
ตะวันนั่งไรไง
แม่น อ่าอยู่บ้านนี่เพิ่นบ่ได้มีแนวมาขายเครื่องขายของบ่เนาะ
ขายลูก
ขายในอยู่ในกินหยังบ่ได้มีบ่ บ่มีเนาะ
กับบ้านพี่
เขาเลาะตลาดน้อยหั่นแหละเขาเลาะ
มันหมดแล้วเมื่อเลย
มีบ่ อ๋อ
มันหมด
สองสองเจ้าสามเจ้าเขามาเลาะ
อืมๆช่วงลำนาอีกแล้ว
เออช่วงนี้ได้ขาย
มันได้ขายเพราะว่าช่วงคนลำไร่ลำนาบ่เพิ่นหาได้อยู่ได้กินบ่ได้เด้
ตลาดน้อยเขาเด้ นะ
เนาะ พอได้ซื้อ
พอดุก็กลางคืนก็บ่ได้อยู่กลางเว้นก็เฮ็ด
อืมบ่ว่ามีคนลำนากลางคืน
บ่ไปหาอะไรไปหาหากินน่ะนะกลางคืนน่ะก็กลางเว้นน่ะก็
โอ้ <laughs>
กิน
เออๆ
เฮ็ดเวียก
เออก็เป็นพ่อเฒ่าเราแต่ก่อนพ่อเฒ่าเพิ่นเนี่ย
ลำขึ้น
ดำคืนได้ลูกกลางคืนนะ
ตามกลางคืนก็เกี่ยวข้าวกลางคืน
อื
เกี่ยวขึ้น
มกลางเว้นเด้อซะ
เราเฮ็ด
กลางเว้นก็เกี่ยวกลางคืนก็เกี่ยว
โอ้เอาเวลาได้นอนบัดนี้
เราเร่ง
ฮะ
นอนคือว่าสมมุตินอนก็ส่วนใดส่วนหนึ่ง
อืม
อืมสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองโมงนี่แม่นขึ้นมานอนแล้วเนาะว่าไงกะ
ดับบ่าย ดับบ่ายสองโมงสามโมงเรานอนประมาณชั่วโมงหนึ่งพอแล้ว
ป๊า
อยู่ในแข้งสวรรค์นี่ข้อยว่าแต่ข้อยมาเกิดเป็นคน
ดโธ่
ข้อยจึงจะไปประกวดเพราะนั้นล้มดุความดุของพระเฒ่าเขานะ
พอถามเมียนี่บ่
เออพระเฒ่าเมียนะ
เอ
ข้อยมาเลยเขาจะ
อ
ป้า ข้อยจะยอม
สิเบิ่งเราจะเฮ็ดหันให้
สูบยาเนี่ยนะสูบยากินข้าวนี่
เมียเพิ่นเนี่ย
คิดกินข้าวเนี่ย
สามโมงเราลุกเลยไปแต่สามโมง
บ่มีบ่มีในหนึ่งก็แนวหนึ่งเราเฮ็ดหั่น เวียกที่เราเฮ็ดหั่น
เออ
ว่าสินั่งซื่อๆนะกินข้าวนี่ มีแล้วล่ะเฮ็ดเดอะเคียวเท่านั้น บ่ได้อยู่ได้
รู้นะบ่อยกันเนาะ
ดุนะ
นั่งอยู่ซื่อบ่เป็นนอนบ่เป็นนะ
เฮ็ดดุ แข่งสวรรค์ในเขตข่อยบอกปะ เมื่อพลานั่นเห็นลาวแล้วมาดุดอเดีย
วัน เออ คำลูกกินข้าวกันแล้วก็แม่นหาแล้วจับได้เห็นแล้วเนาะ เออเห็นเนี่ย
นั่นนะ
เห็นเนี่ยมันคันหูคันตาบ่ได้
ดุเลยล่ะดุเลยข่อยค่อยย่อว่าเราดุเลย
เอ
เดี๋ยวนี้โอ้ยเดี๋ยวนี้หั่นว่านาทีค่อยมา
อ
หาเมียค่อยนี่อ๋อค่อยเห็นค่อยจน
อืม
ว้า บ่ไหวดอกข่อยแบบนี้
เบิ่งจุคอยจักแล้วเนาะเฮ็ดดอนตัวก่อนใส่พาดเอาดอกเขานะ เรายังโอ้สองกองสามกองพุ่น พอตอนเช้าได้แก้เมื่อพร้อมกัน ว้ายไปเลย <laughs> เฮ็ดจะได้แล้วเออมื้อจะก็มาสิแก้เขาว่าซั่นเออ ว่าเรายังสองสามกองพุ่นเราคือสองมือมาแล้วแล้ว
คนบ่มีเฮ็ดได้ซะ เฮ็ด ทานส่งลูกไปเรียนจนจบหมดสาม
เฮ็ด
อืม
คนแล้ว จนได้เป็นได้เรียนจบวิชาชีพหมดทุกคน
อื
ลูกเราสามคน
ม อืมอืม
ขายทานขายผัก จนเรียนวิชา
จ้า
อยู่สวรรค์จนจบหมดทุกคนสามคน
หน่อย
เก่งนี่หลาย
ตอนนี้เดี๋ยวคิดว่าสิประกอบจังมือไง มือหนึงแล้วบ่
บ่แล้วดอกมือมือปลายเนาะ
มือปลายเนาะ
แม่น
มือปลาย
อืม
เพราะว่าเฮาไม่จะได้ต่อเด้
ไม้ต่อแล้วก็บุญนี่พอแห้ง
ไม่ต่อมันจึงยากหน่อยนึง
โอ้
ต่อไม้ต่อต่อมือปลาย
วันศุกร์ที่ท่านบ่บ่ทัน
ทันบ่ถ้ามือมันสุก
ทัน
ทันบ่
ทัน
มื้อนี้มันยังว่ามื้อนี้วะ
มันคา
คำว่าย่อเฮือนย่อซ่านนี่ ย่อบ่อื่นเลยบ่
มือมันชุกเพิ่นว่า
อันย่อเฮือนนี่เลย
อ่าบ่ย่อมือ
บ่ย่อย่อตัวตัวเก่านี่นะ
ยกยกก่อนแล้วยกไปก่อนแล้วเราเฮาประกอบแล้วปุ๊บเนี่ยเฮาจะชี้อันนั้นเด้
ยกก่อนละ
อ่า
เพลงย่อยเด้
ยก สิยกมือได้ยกออกมือได้ซะ
อ๋อมื้อนี้ก็เนาะมันคานพุธพฤหัส
มื้ออื่นก็ได้มื้อใดก็ได้นะ
มื้อใดก็ได้มื้อพฤหัสนั่นละ
อืม
เนาะ ถ้อยบ่ก็บ่เอิ้นนี่ก็บ่แลก็อย่างน้อยนึงแล้วก็มือพฤหัส เอาไปเลยก็ได้เอาก็เครื่องเลย
โอ
เครื่องเฮือนเลย้มือสุกแล้วย่อตังเลยมือสุกเพิ่นเอามักมักมันสุกเด้
ยกตัวนี้ออกบ่
แม่นๆมือพฤหัส
ยกตัวนี้ออกบ่อื่นนี่บ่ ตัวนี้เลย
อืม
ตัวนี้มื้อนี้วัน
มื้ออื่นก็ได้สุดแล้วแต่
มื้ออื่นก็ได้บ่ มื้อก็ได้
บ่เป็นหยังที่ยกออกใช่เนาะบ่เกี่ยวกับ
หากตอนเช้าให้เพิ่นม้างก่อนมื้ออื่นนี่ ม้างตอนนั้น
มีแต่ว่าเฮาเอาสิบแปดมา
เอาไปตัวสามสามเช้านี่สิได้สิเอาไปตัวสามเช้า
มา ตอก ตอกจังเมียน บ่ต้องจังมันเฮาตอกตีนมันก่อน
เอาตอกไม้นี่ไขว้แล้วก็เอาไปแล้ว
ตอกตีนแล้วก็ตอกไฟ
แม่นๆแต่ตอกใส่ขามันนี่แหละ
คันบ่ม้างเพิ่นสิอยู่บ่ได้หั้นนะอีต้นเพิ่นอยู่นะ
แม่นๆๆ
มีแต่ เอาเครื่องออกแล้วก็
คำสิมาก็บ่มีหม้องอยู่
บ่มีมันอยู่หั้นนะ ก็สินอนนี่หั่นก็ มันก็โพดโพโพดมันก็เป็ดไก่หมูแหล้ว
หมูหมูมาเป็นไก่เด้เวลาฝนตกอะไรมันมันเปื้อนแห้ง
ฝนตกนั่นแหละรำคาญ
แต่ฝนตกมันเปื้อนแห้ง
แม่นๆ
มีแต่สิยกไปตัดแล้วก็ยกไป มันก็คักแม้คือคือทางทีมงานว่ามันก็เหมาะสมในบ่อนนี้นะ
ได้อยู่เฮาเฮามักหม้องนี้ได้เฮานะ
นะ มันก็งามแน่นะมันก็เดินมาทุกคนก็คือคืออยู่
อืม
แงะอยู่หันเพื่อนเล่าบางใหญ่เฮ็ด
<laughs>
แงะอยู่หันก็มันก็บ่คักปานใดก็ยังยาวอยู่
แม่นแม่น อ่ะสังว่ากันพี่น้องกันเนาะ พอยกออกเมื่อไหร่ก็ได้
คันมื้อหน้ามื้อในก็ลูกลาวก็สิเอาก็เฮ็ดต่อไปหันอีกก็ได้ มันว่าจะเฮ็ด
พอดีงามได้สำนี่ยกออกอัน มันมาตั้งอยู่หม่องนี้อีกนะ มีแต่ว่าเคลียร์พื้นที่ไว้
หมูได้สบายดีจ้ะ
เอาเครื่องของก็เอาลงมาไว้แล้วบัดนี้ อ่า
เครื่องยัง
ก็จะไกลกัน
สมบัติหลายบ่สมบัติเจ้านะน้องพร สมบัติ
สมบัติ
แม่น
สมบัติ
เครื่องเครื่อง
เครื่องของอยู่เฮือนนะ
<laughs>
<laughs>
ไม่ได้มีหยังค่ะแต่เครื่อง
บ่ได้มีหยังบ่
เลยค่ะเครื่องนุ่งซื่อๆ
เออ
ตัวตีก็บ่มีหยังก็บ่มี
สบายดอกเนาะตัดบ่พิธีเฮ็ดเลย
ตัดแล้ว
ตัดแล้วเนาะ ตอกไม้สี่แปดใช่แล้วก็ตัดเนาะ
อ่า
แล้วก็ยกไปเลย
อ่า ตัดแล้วก็เราจะขุดคุ้มแล้วก็
เออ
ขุดชวบชุบจะหันก็ได้
อืม
ขันยันเราลมยันว่าลมมานะยันลมยันยังนั่นแล้วก็ขุดคุ้ม
เขาเหงาเหงาไปแล้วก็จะคุด
บ่คันมันต่ำอีหลีก็บ่ล้มเนาะ
บ่ลมละ
แม่
ลมไปใช้หน่อย
เอายึกยึกเลยเด้นี่เขาก็ตัดเตียงเลยนี่
แม่นแม่น
เอามาเอาสิบแปดมาขวางจึกนี่ ข่อยนี่เฮ็ดแล้วเฮ็ด เด้เตียงนี่เด้มันสิไปใช่ยัง
แม่นแม่น ค้ำไว้แล้วเนาะ
แม่น
อืม อ่ะถ้ารุ่นเมืองน้ำกันจะพี่น้องก็สิได้ยกได้ย่อ มื้อใดพี่น้องกันเนาะ
เอามืออื่นก็ได้
สิทันบ่
ทันทันทัน
อันนี้บ่
เออยกตัวนี้ไปเลย
ยกถิ่มแล้วเนาะบืนเนาะ
เออโอ้ยกที่มันยกไปบน
ยกถิ่ม
<laughs>
<laughs> เออ
ทีมเพิ่นก็อยู่
ใหญ่ออกคือว่า
ย้ายออก
ยกใหญ่ออก
พอสิ มองตะแรงนี่นะคือนอนจะมองก็
เออตอนแรกก็ได้ บอสมื้อเช้าก็ได้มาแรงนอนก่อน
มองบ่ นอนเพียงมุยก็นอนไหม
บ่เฮือนน้อยหันมากก็ได้
เออ
นอน
ซ่านหันมากได้
ไปนอน
อืมมางรถบ่แรงอีกแล้วเอ้า
มอง
มางตอนเพิ่นมานี่แหละเพิ่นก็เห็นอยู่มาง
บ่ได้บ่ได้ถือสลิงมาให้ลูกเคย
อืม
อย่าเข้าแคบ
สลิงคือว่าแล้วเครื่องเครื่องมือก็ยากขึ้นเชลจ้ะ
เป็นหยังดอกเดียว <coughs> จำเจ้าเฮ็ดเวียกไปรถเรื่องมากนะเฮาก็ได้อยู่มากนะ
<laughs> เฮ็ดมากบ่
<laughs> จำเจ้าเฮ็ดไปรถเวียกเลย
เออ
ตัวมากนะเฮามากได้อยู่
เออ
ถ้ามากน้องพรก็มากได้น้องพรนี่
เออ
ได้อีดอกมากบ่ที่มากบ่ได้
เก็บใหม่นะ
เก็บไว้ได้อยู่
เออ
เฮงนักบัดนี้ เออเอาเดี๋ยวสั่ง สั่งมั่งซอยกันเนาะพี่น้องกันบ่ยากหรอกมั่งเขาเดียวนึงหรอก
เออ เออ
เออถ้าว่าถ้าเฮ็ดเนี่ยบ่ได้เฮาน่ะ
อืม
ถ้ามั่งเนี่ยบ่ยากเนาะน้องพรเนาะ
รถคือกันเนาะ
คือกัน
เจ้าตัวยากก็ยากได้เด้อรถก็เด้อเออมันมีบอนบอนชอบบอนมุมได้
ประเภทมางนี่ พอได้อยู่ประเภทมางประกอบคืนหั่น
ยากบ่
ยังยากหน่อยหน่อยนึงนะ
อืม ที่จริงล็อกเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วเนาะ
อืม
ล็อกเพิ่นรถเล่นคักแล้วเพิ่นเพิ่นประกอบมาให้เบิดแล้วเนาะ
คู่ไปคู่อ่ะ
ประกอบมันได้แบบประตูมันยังเด้มาสิดึงออกมาเลยว่ะเออมันมีตัวเน็บทางในทางนอก
นะ
เออ
เลย
เดี๋ยวตักรอหนึ่งกัน
โดยโดยโดย
เออบางคนบ่ฮู้เนาะ
ไว้ไว้นะ
มันบ่มีบนน็อตเด้ก็ใส่กิ๊บอะเด้
โดย
มันรถใหญ่เนาะใส่กิ๊บเอาเอาไปสิบิดได้ไสว่าซั่นเจียวออกได้ไสว่าซั่นเออ
อืม จ้าจ้า ไปซะน้องพรมานี่มีเฮ็ดหยังกิน
มันคือรถจักรรถยางแล้วมันวางง่าย
ไม่รู้
เดี๋ยวมาเบิ่งกันหมองนี้ก่อนพี่น้องเลยอ่า สิมางออกก่อนเนาะ พอเพิ่นมาให้ม้างตรงนี้ก่อนมานี่มาซะเนาะ ม้างก็ม้าง พี่น้องเลยพวกเพิ่นนี่เพิ่นสิยกเนาะ เอ่อม้างซานพี่น้องเลย เอ่อมันยากได้ม้างสิเบิกน้องพร
ได้ตอบตะปูด้วย
นี่ ไล่หนึ่งเด้
บ่ยาวบ่ยาวสิมากอีบ่บ่ยาว
ฮะ เดี๋ยว
น่ะเนื้อแหละรัวแปรไว้
แล้วน้องเพิ่นเก็บเครื่องเก็บของก่อนเดี๋ยวจังว่ากันจังหน่อยจังว่ากันเนาะ เอ่อ เตรียมว่ากันพี่น้องเลยเนาะ
มาที่ด้วยบาลัม
เก็บเครื่องเก็บของมั่งตรงนี้ออกพี่น้องเลย เอ่อ เอาจะว่าโอเคละพี่น้องเลยทั้งหมดเองจะได้ พี่นะอยู่พี่ วันนี้จะได้จบปิดคลิปปิดคลิปลงก่อนพี่น้องเลยเนาะก็เตรียมพร้อมเลยสิมั่งมองขึ้นครัวนี่ออกก่อนพี่น้องเลยเนาะ
ต่อยรัวไว้ อืม
เอาขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดคุสู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของหมอยาวและ ทางน้องพรในตอนนี้พี่น้องก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะก็ ฝากเป็นกำลังใจทั้งครอบครัวน้องเพิ่นอีกต่อไปนะพี่น้องเลยเนาะ เอ่อ ฮะ จังหน่อยพอ เดี๋ยวช่วยให้เองก็ได้จิมจะเฮ็ดจะเฮ็ดเวียกเขาแล้ว
เราจะเก็บเครื่องออก
เราจะเก็บเครื่องแล้วบ่จะได้เห็นเราถือค้อนค้อนตีอยู่เหรอ เดี๋ยวช่วยให้เองเขาก็ได้
เดี๋ยวไอ้ตาเอิมตัวไรทำรอ
เออ เออใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเขาเชิญหรอก เออ
ตัวเรามาเจอมานามมาเจอมานามโอ้ยไปโกหกตัวอะไร
อ่า ได้เลย อ่ะสบายดีน้องพรเนาะ
โดยสบายดีเด้อ
เดี๋ยวขึ้นไปเก็บเครื่องเก็บของก่อนสบายดี